ชวบแฮปแฮปสวัสดีสวีดัสเพื่อนๆยามเย็นนะจ๊ะ วันนี้นะครับเอาใจสาย7ที่นั่งนะเพื่อนๆนะแล้วก็เป็นกระบะกึ่งแวนด้วยนะไว้ใช้งานกันนะครับผมขอรับชมคลิปนะครับเราอยู่กับน้องเอสกับน้องนินิวนะสวัสดีครับไปพาครับ
สวัสดีครับผม
สถานที่ตั้งที่ไหนครับน้องเอสครับ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีพี่ลงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอพวกเราได้ครับผม
วันนี้นะครับเรามีอะไรมาฝาก FC ครับ
เรามีเป็น Isuzu Adventure พี่ปี 2001 ครับผม
แค่นี้ครับ Isuzu Adventure 2001ทำอะไรอยู่อะ
ครับผมคันนี้เป็น 3.0 เทอร์โบด้วยพี่
เห็นไหมไม่เห็นซ่อนอะไร
มีเขาเรียกว่า โบชัวร์ เรียกว่าอะไรนะ
<laughs> แต่ว่าเรียกโพยแล้วกัน
โผล่นิดนึงครับผม
นี่ creator เรานะ
ครับผม
นี่เซลล์นะแต่ว่าทำได้ทุกอย่างตัวอย่างให้เธอแล้วนะครับอย่างนี้ต้องเรียกบอกเลยครับผม Isuzu Adventure ปี 2001 เพื่อนๆรถสวยๆเดิมๆนะบอกเลยว่าคันนี้เครื่องเกียร์ดีมากๆนะฮะไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะ ล้อแม็กสวยนะครับยางโอเคบันไดเหยียบใช้ได้นะครับสีสันเดิมนะครับรถเดิมสีเดิมเล่มเดิมเลยนะครับไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำดูซะก่อน บันไดหลังยังสวยอยู่เลยเพื่อนๆเห็นไหมฮะแล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วย
สปอยเลอร์
สปอยเลอร์ครับผมฝาท้ายเปิดได้นะครับภายในก็ยังสวยสะอาดนะเพื่อนๆนะ รถสวยนะครับจริงๆ ไม่ต้องทำอะไรแล้วคันนี้ แสนตุยตุย
นิดเดียว
แสนนิดเดียวพอนะครับรับไปใช้งานกันนะครับเพื่อนๆนะ สวยจริงๆนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าบางเดิม ดูเนี่ยฮะมีรอยบ้างเล็กน้อย โอ้นี่บางจริงนะเนี่ย
บางเฉียบ
ไม่มีเลยนะสีโป้งสีโป๊ อ้าวว่าไงครับน้องสวัสดีครับมาทำอะไรครับเนี่ย มาให้กำลังใจมาขอดูภายในหน่อยครับผม ขอฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยครับบอกเลยว่าคันนี้นี่ เสียงเครื่องนี่แจ่มแหววมากๆนะ เฮ้ยหน้าคุ้นๆนะเนี่ยไหนๆก็มาใช้งานหน่อย ดูไม่ทันใช่ไหมเอ็ก
ครับผม
ได้ดูหรือเปล่าเนี่ย
ติดชึ่งเลยพี่
ทำงานบ้างนะเรานะยืนเหม่อลอยนะน้องเอ็กนะ
ครับผม
ขออีกทีหนึ่งเพื่อนๆดูที่ซะก่อน ติด ชึ่งโอ้โหน้ำตาจะไหลเพื่อนเอ๋ยแผงประตูสวยสะอาดไฟสองเท้านะสะอาดสะอ้านนะครับ เบาะหนังเนี่ยก็ยังไม่มีขาดแต่อย่างใดนะ สวยจริงๆนะพวงมาลัยก็ยังสวยงามอยู่นะครับเรียบร้อยไมล์เท่าไหร่อ่ะ170,000เศษใช้น้อยมากๆนะครับสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับหัวเกียร์แล้วก็คอนโซลนะครับยังสวยงามอยู่กระจกปรับข้างไฟฟ้าด้วยบันไดเหยียบ Adventure นะครับยันพรมเลยนะเพื่อนๆนะอีซูซุนะโอ้โหอย่างแหลมเลยไปฝั่งโน้นกันแผงประตูที่สวยสะอาดทุกบานเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ฮะ คอนโซล ก็สวยแหลมแหววนะ
ครับผม
ลายมงลายไม้นะครับ ทำอะไร
ช่องเก็บของครับผม
นี่เปิดรอเลยฮะ
เปิดรอเลยพี่ smooth ครับผม
อ่ะ present บ้างสิ
ไฟ2 อาทิตย์ก็ยังใช้ได้ครับพี่
ครับผมแล้วก็
ไฟด้านหลังก็ยังใช้ได้ครับพี่
ถ้าหลังคาสวยไหม
เรียบร้อยดีครับพี่ไม่มี ปลอดภัยทุกเส้นทางเนาะ
ไปกลับบ้านสองแถวว่าไง
สองพี่
แผงประตูเนี่ยสวยสะอาดทุกบานนะเพื่อนๆนะไฟสองเท้าเอ่ยสวิตช์กระจกเอ่ยเนี่ยเดิมหมดเลยนะฮะ นะเบาะคู่หน้านะครับด้านหลังก็ยังสวยอยู่แต่ผ้าราคาสวยจริงนะที่น้องเอกบอกเห็นไหม
ไม่มีขาดไม่มีรุ่ยครับผม
เบาะแถวสองก็สวยนะพนักแขน กลางวันที่ดีเนาะสะอาดสะอ้านดีจังเลยเนาะ นะครับเนี่ยฮะแล้วก็ที่วางแก้วน้ำนะครับแถวสาม
เรียบร้อยดีครับผม
สวยนะเนี่ยทำไปเล่นไป ห้องท้ายดีกว่า ขอดูท้ายหน่อยครับน้องนี่นิวเอาไหนๆมาแล้วทำงานบ้างเลยฮะช่วยๆหน่อยไหม นะครับแต่นี่แต่หน่อยก็ดีครับ ได้มีผลกับโบนัสด้วยครับผมท้ายเทยสวยสะอาดนะเพื่อนๆเนี่ยครับด้านข้างก็ยังสะอาดสะอ้านอยู่นะครับไม่มีขาด แตกหักแต่อย่างใดเบาะหลังตัวนี้พับได้ด้วยนะพับลงแล้วก็ยกขึ้นถูกไหมฮะ ต้องพับไปดูไหม อ่ะสักนิดนึงสักนิดนึงสักนิดนึงอะไรไหนก็มาแล้ว โอ้โห ตื่นเต้นเหลือเกิน แล้วก็ไงฮะ ยกก้น โอเคครับ
คนละก้นมาพี่
ขอบคุณมากฮะ
เมื่อกี้นิ้วเกือบติด
นะพวกเราเนี่ยนะมีแต่คนตลกอ้าวยังไงไม่ได้ดูเลย
ดูนิดเดียว
พับปุ๊บแล้วยกขึ้นนะครับ ก็สามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของมีแอบสกปรกนิดนึงนะเดี๋ยวเช็ดให้สะอาดความสะอาดเรียบร้อยด้วย
ซอยฝุ่นครับผม
พวกฝุ่นฝนให้เรียบร้อยเลยนะฝุ่นฝนพวกขยะ
หม้อกงหม้อแกง
สีริ้วสีรอยอุ้ย โด หารสี่นะเมื่อกี้เห็นตังค์เหมือนแวบๆอยู่ตังใคร อ๋อนึกว่าเจอ มาห้องเครื่องดีกว่า แจมแหววอะ บางเฉียบ อะไรจะบางขนาดนี้ภาษี2568ใช้ยาวๆหลังคาก็ยังไม่มีผุนะ สวยอะจริงขอดูห้องเครื่องหน่อย ถ้ามือไม่จับนะ
กระแทก
ฝานี่มีปิวอยู่แล้วเมื่อกี้
ใช่ครับพี่
คานหน้าเดิมตัวเลขเดิมหม้อน้ำเดิมแผ่นเพจเดิม ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะฮะ เดิมๆจริงๆนะฮะแล้วก็ฝาเปิดก็ยังสวยสะอาดนะครับฝากระโปรงก็ยังเดิมมีแผ่นกันความร้อนให้นะครับ ลูกค้าเนี่ยเขาแกซื้อไว้แล้วแต่ไม่มีเวลาเปลี่ยนเดี๋ยวเราจะใส่ให้สติกเกอร์อยู่ครบเดิมหมดอันนี้ก็เดิมนะแขนเดิม
แล้วครับพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งดิแป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่ดูฟันเลยขอดูฟันหน่อย ไม่มีฟันเลย เพื่อนๆมาหนึ่งรอบดีฝ่า มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้า Isuzu Adventure ปี 2001 นะครับผมเกียร์ธรรมดา 4 ประตูสวยๆ 7 ที่นั่ง มีบันไดสแตนเลสให้ แล้วก็ด้านหลังกว้างๆใส่ของได้ด้วยนะครับผม ช่วงนี้ก็ฝนตกนะเพื่อนๆนะ ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะครับผมอย่าลืมซื้อทิฟฟี่ด้วยนะฮะ
เป็นใครเหรอพี่
แค่หวัดคัดจมูกครับผม สวยจริงๆ Isuzu Adventure ของเรานะครับผม7ที่นั่ง SUV สวยๆเลย คันนี้เท่าไหร่เอาไปไหนเนี่ย คันนี้เท่าไหร่เลี้ยวเงี้ย
จัดไปเบาๆพี่175,000 บาทครับผม
จับมือหน่อยราคานี้บอกเลยว่าแหลมๆนะครับ FC ต้องไม่ควรพลาดนะครับมีได้ฝ่าย
ถูกต้องครับพี่ต้องรีบครับผม
FC ไหมเนี่ย
ก็เช่นเคยพี่ฝากกดไลค์กดแชร์ผมหน้าเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ที่มีชื่อ PP Auto Car 2 Channel ทั้งในแฟนเพจ Facebook YouTube ชื่อเดียวกันเลยครับพี่
ไม่ชี้ใครเมื่อกี้ชี้ใคร
มันเป็น
ตอบไปชื่อนี่แอบดูอยู่นะทำให้มันเรียบร้อยนะให้ถูกต้องด้วยนะครับ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณ FC มากๆนะทุกท่านเลยที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามพวกเราเนี่ยมาโดยตลาดนะ
โอเคครับพี่ ตลอดเลย
ครับผมก่อนตลอดก็เลี้ยวเข้าตลาดครับผมของมากจะต่อยพี่หน้านะครับอย่าลืมนะวันดีอะไรยังไม่จบเลยนะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันมากๆด้วยเราจะได้มีกำลังใจนะครับผลิตดีๆสวยมาฝากกัน
สวัสดีครับผม จัดไปครับ
วันนี้เราสามคนขอตัวแพะไปก่อน
ให้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม